สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ นี่ก็คือสัมผัสแรกนะคะ ที่ลูกหลานได้เข้ามาใกล้ปู่ทองใบนะคะ หลังจากที่ ช่วยกันดูแลช่วยกัน สังเกตนะคะนิสัยใจคอคุณปู่ทองใบนะคะ วันนี้ลูกหลานก็เข้าไปสัมผัส ใกล้ชิดบริเวณ ข้างหลัง ของคุณปู่ทองใบได้แล้วนะคะ พี่ๆทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ขอย้ำเลยว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ นี่ค่ะก็คุณปู่ก็น่ารักนะคะ รู้ว่าลูกหลานมาดีนะคะ เราก็ได้แต่บอกคุณปู่ว่าเรามาดีนะคะ อยากจะช่วย ดูแลคุณปู่นะคะเนี่ยค่ะ จับแข้งจับขาให้คุณปู่ได้รู้นะคะว่า เนี่ยเรามาดีนะ เรา หวังดีนะคะ เราไม่ได้มาทำร้ายและเราก็ไม่ได้มาทำไม่ดีกับคุณปู่นะคะเนี่ยค่ะ จับสัมผัสแรกเลยนะคะ พี่ๆก็ช่วยกันดูช่วยกันสังเกตนะคะ เพื่อที่จะดูแลปู่ทองใบให้ดีที่สุดนะคะ พี่ๆเนี่ยค่ะ คุณปู่ก็อาจจะมีแบบงงๆบ้างเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ พี่ๆทุกอย่างต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ลุงอ้วนไม่ใช่ควานนะคะ ขอย้ำอีกเลยนะคะ พ่อเผาไม่ใช่ควานคุณปู่ทองใบนะคะ เรามาช่วยดูแล ช่วยทำความสะอาดนะคะ โอเคเนาะตอนนี้ลูกหลานช่วยกันก่อนนะคะ พี่ๆนี่ก็จับสัมผัสคุณปู่ทองใบนะคะ ให้เขาได้รู้ไม่หวาดเสียวไม่หวาดกลัวนะคะ ในอนาคตต่อไป เผื่อจะเป็น คุณลุงคุณน้าคุณอามาช่วยกวาดมาช่วยทำความสะอาดนะคะ ก็จะให้คุณปู่ทองใบเขาได้รู้นะคะ รู้กลิ่นหลานๆนะคะ จะได้ไม่รู้สึกหวาดเสียวหวาดกลัวนะคะ พี่ๆ ให้แกรู้ว่าเนี่ยลูกหลานนะมาดีนะนะคะ ช่วยกันดูแลคุณปู่นะ อย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆนี่ เราก็หวังดีนะคะ มาช่วย ดูแลช่วยทำความสะอาดด้วยหัวใจนะคะ ด้วยความตั้งใจจริง ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้มาแค่ลุงอ้วนนะคะ มากันหลายคนนะคะ พี่ๆ
ก็ มี พ่อควานครับเลี้ยงปู่ทองใบ
มีคุณน้าที่เคยเลี้ยงคุณปู่ทองใบด้วยนะคะ
แกก็มาช่วยมาช่วย
แกมาช่วยวันนี้เนาะ
ช่วยการพาเข้าไป
พาเข้าไปหาคุณปู่ทองใบ
ช่วยกัน3 คน 4 คนนะครับมีแต่ญาติพี่น้องนะครับ ก็ช่วยกันดูแลเขาว่าอย่าง กลัวไม่มีกลัวคุณปู่ไม่ได้เดินไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำความคุ้นเคยไปเรื่อยๆอันนี้เราแค่สัมผัส หลังคุณปู่ได้ก็คือใน ระยะแค่ 40% นะครับยังไม่เต็มร้อยนะครับผมคือเราต้องสร้างความคุ้นเคยไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็เนื่องด้วยคุณปู่เขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าใครเป็นควานนะครับ ซึ่ง ผมก็ กับคุณน้าก็น้าแกทำงานอยู่ต่างจังหวัดแกก็ลงมาช่วยนะครับมาช่วยดูแลแกลางานมา 2-3 วันนะครับผม มาดูนะครับ
นะคะพี่ๆก็ทุกคนลูกหลานคุณปู่ทองใบก็ ช่วยกันทุกคนนะคะไม่ใช่แค่เรานะคะพี่ๆขาเนาะก็อยากจะให้คุณปู่ทองใบนะคะ ได้มีสุขภาพที่ดีนะคะได้ออกเดินไวๆเนาะนะคะแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เวลานะคะพี่ๆค่ะกว่าจะคุ้นเคยกว่าจะคุ้นชินกว่าจะรู้จักกันทุกอย่างต้องใช้เวลาเท่านั้นเลยนะคะยังไงฝากพี่ๆส่งกำลังใจให้กับคุณปู่ทองใบกันเยอะๆนะคะ คุณลุงคุณน้าคุณพี่ทุกคนก็มาช่วยกันนะคะช่วยกันดูแล คุณปู่นะคะ อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณปู่ทองใบเนาะเราก็มาช่วยกันนะคะ ยังไงช่วยกันหลายคนก็ยังดีกว่าอยู่คนเดียวเนาะพี่ๆขาต่อค่ะพี่ๆ หลังจากที่เรา เข้าไปสัมผัสคุณปู่แล้วนะคะเราก็ให้กำลังใจคุณปู่นะคะ โดยการกินกล้วยค่ะ คุณปู่ได้กินผลไม้ทุกวันนะคะพี่ๆ นี่ ที่ตัวเปียกๆนี่คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะเผื่อพี่ๆสงสัยเอาคุณปู่ทำไมตัว คนละสีกันนะคะวันนี้พอดีปู่เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะก็เลย เป็นช้างหลายสีนะคะ <laughs> ช่วงเย็นวันนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆสังเกตดูข้างหลังบ้านคุณปู่ทองใบฝามืดครึ้มมากค่ะ ก็ ช่วยกันดูแลกันต่อไป นะคะพี่ๆขอแต่กำลังใจ ให้กับคุณปู่ทองใบนะคะ ทุกอย่างก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ คุณปู่ทองใบเป็นช้างที่ มีบารมีมากนะคะเราจะเข้าไปหาเขาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เพราะว่าไม่มีใคร เคยเลี้ยงเคยรู้จักแกมาก่อนนะคะ ลุงอ้วนก็ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนด้วยนะคะพี่ๆ เนาะก็เลยต้อง ทำความรู้จักทำความคุ้นชินทำความคุ้นเคยกันต่อไปนะคะ น้องนี่ขอยกตัวอย่างน้องมินนี่เหมือนกันนะคะพี่ๆน้องมินนี่นะคะท่านใดติดตามตั้งแต่แรกๆที่รับน้องมาดูแลนะคะ ถึงน้องจะเป็นช้างเด็กแต่เราก็ต้องทำความรู้จักน้องเหมือนกันค่ะพี่ๆกว่าเขาจะให้เข้าไปใกล้เขากว่าเขาจะไว้ใจ กว่าเขาจะเดินกับเราได้นะคะกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวกว่าเขาจะรู้จักพ่อกว่าเขาจะรู้จักแม่นะคะโอ้โห ท่านใดที่ติดตามตอนแรกๆตอนนั้นนะคะบางวันขาก็เขียว บางวันท้องก็เขียวนะคะน้องนิกกับลุงอ้วนนะคะเราก็พยายามเราก็ให้ความรักแล้วก็สร้างความคุ้นเคยคุ้นชินให้กับลูกทุกวันนะคะอันนี้พูดในกรณีน้องมินนี่นะคะ เขาก็เริ่มคุ้นชินคุ้นเคยกับเราจนถึงทุกวันนี้นะคะระยะเวลาปีกว่านะคะก็ถือว่าเขาก็ รู้จักเรามากขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็คุณปู่ทองใบนะคะเป็นช้างที่บารมีสูงที่สุดเลยนะคะมากๆเลยนะคะ ก็ต้อง ใช้ระยะเวลา นะคะในการ ทำความคุ้นชินทำความรู้จักกัน ก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานขนาดไหนก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะพี่ๆให้กำลังใจคุณปู่กันต่อไปนะคะ นี่ วันนี้น้องนิกมาตอนเย็นเลยกับลุงอ้วนนะคะพอดี มัวแต่ดูลูกนะคะลูกสาวหายก็ อยากจะให้กำลังใจดูเขาใกล้ๆเนาะพี่ๆค่ะ วันนี้ช่วงเช้าๆก็ พี่ๆลุงป้าโอ้ยขออภัยค่ะ <laughs> คุณลุงคุณน้านะคะพี่ๆเขาก็มาช่วยการทำความสะอาดช่วงเช้านะคะ เราก็ไม่ได้มาเรามาช่วงเย็นเลยนะคะวันนี้ ช่วงเช้าเราติดภารกิจตัดหญ้าให้ลูกๆนะคะแล้วก็ไป เส้นประกำด้วยก็เลยไม่ว่างนะคะ ก็เลยมาช่วยช่วงเย็นค่ะพี่ๆ ก็เริ่มจากการจับสัมผัสบริเวณ ข้างหลังนะคะค่อยๆมาข้างหน้าทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ก็ต้องระวังมากๆเลยนะคะระวังมากๆไม่อยากให้เขาแบบว่า ทำอะไรในทางลบตั้งแต่แรกนะคะอยากให้เข้าไปหากันก็เข้าไปหามีแต่สิ่งดีๆนะคะออกมาก็มีแต่สิ่งดีๆค่อยเรียนรู้รู้จักกันไปนะคะ นี่ เห็นตาอ้วนถือ คราดจะมากวาดคุณปู่ถอยเข้าซองเลยนะคะนี่ค่ะ นะคะ นี่ ถอยเข้าซองเลยค่ะพี่ๆ แล้วคุณปู่วันนี้น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> รู้หน้าที่ด้วย <laughs> นะคะ เขาก็ถอยเข้าล็อกของเขานะคะเหมือนจะรู้ว่าเอ้ย ตาอ้วนๆคนนี้มาทุกวันเลยเอ้ยมาแทบทุกวันเลยมากวาดให้ปู่นะคะ หลานตัวอ้วนคนนี้นะคะ คุณปู่ก็เหมือนจะรู้ว่าเรากำลัง ทำความสะอาดนะคะ อันนี้เวลาตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นค่ะพี่ๆทางนี้มืดตึ๊บเลยนะคะ ฟ้าฝนเหมือนพายุจะมาเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ แรกๆตาอ้วนเข้ามากวาดคนเดียวไม่ได้นะคะพี่ๆต้องหลายคนหลังๆมานี้ก็เหมือนคุณปู่ก็เริ่มแบบ ไอหลานตัวอ้วนคนนี้ มาช่วยทำความสะอาดบ่อยนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะคะพี่ๆระวังมากๆเลยนะคะ ระวังดูจังหวะต่างๆนะคะ แต่ทุกๆวันเขามาช่วยกันหลายคนมากเลยนะคะพี่ๆไม่ใช่แค่ตาอ้วนคนเดียวนะคะ แต่ว่าบางวันน้องนิกก็มาไม่สบจังหวะที่ คุณปู่คุณน้าคุณลุงเขาช่วยกันทำนะคะ บางวันก็มา สบจังหวะที่ พี่ๆเขาช่วยกันทำความสะอาดนะคะช่วยดูแลคุณปู่นะคะ โอ้อากาศดีเย็นค่ะพี่ๆดูลมค่ะ ลมจากพงหญ้า นะคะ จะเอ๊ะ เนาะ <laughs> ไปหาตาอ้วน มองไปแต่ทางโน้นค่ะเพราะว่า จะรู้คุณปู่จะรู้ว่าอาหารอยู่ทางโน้นนะคะฝั่งทางโน้นจะรู้เลยว่า เนี่ยมี นู่นนี่นั่นอยู่ฝั่งโน้นนะคะอาหาร มีกล้วยอยู่ทางโน้นนะคะ กล้วยนี่ป้อนเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆป้อนคุณปู่เรื่อยๆนะคะ ก็ฝากพี่ๆส่งกำลังใจให้กำลังใจคุณปู่ทองใบกันเยอะๆนะคะ น้องนิดก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้ง คุณปู่ทองใบนะคะแล้วก็ พี่ๆคุณลุงคุณน้าทุกคนนะคะที่มาช่วยดูแลคุณปู่นะคะส่งกำลังใจให้เต็มที่เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวจะปิด อ้าวตาอ้วน <laughs> ป้อนกล้วยอีกอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆดู ตาอ้วนป้อนกล้วยคุณปู่ก่อนจะปิดคลิปแล้วกันค่ะเมื่อกี้ว่าจะปิดแล้วตาอ้วน อ๋อดูค่ะ คุณปู่ก็เดินไปหาเหมือนรู้นะคะว่าเฮ้ยเรากำลังจะได้กินแล้ว <laughs> หญ้าอาหารโยนให้ตลอดนะคะวันนี้มีต้นหญ้ากับต้นอ้อยค่ะ เดี๋ยว เขาไปแอบกินมุมนู้นเลย นี่นะคะ โอ้โหพลอยขากินด้วยคุณปู่อะไรจะแฮปปี้ปานนี้คะ <laughs> โอ้โห พลอยขากินแบบหล่อๆเลยครับ โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ